วิธีการแก้ไขปัญหาฟังก์ชันวิทยุ เอฟ เอ็ม ไม่มีเสียง ปัญหานี้อาจจะเกิดจากการตั้งค่าที่ผิดพลาด สำหรับวิธีการแก้ปัญหาให้ผู้ใช้เลือกไปที่ปุ่ม Setup หรือตั้งค่า จากนั้นเลือกไปที่ Frequency Setup ให้กรอกรหัสผ่าน แปด ทั้งหมด หก ตัว จากนั้นตอบตกลง ที่หน้าเมนูจะเห็นว่าตัวเครื่องมีการตั้งค่าคลื่นความถี่ผิดพลาด โดยตั้งเป็น ยู เอส เอ หนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วสำหรับในประเทศไทย เราใช้มาตรฐานเดียวกับทางยุโรป ให้ผู้ใช้เลือกไปที่ยุโรปโดยสัมผัสที่ปุ่มยุโรป เมื่อสัมผัสที่ปุ่มยุโรปแล้วให้เลือกไปที่ปุ่ม Exit เพื่อออกจากการตั้งค่านี้ เพียงเท่านี้ระบบเสียงฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม ก็จะกลับมามีเสียงดังปกติเหมือนเดิม